ยามเช้าครับ พบกันที่บ้านสวน ส.อักษรนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกท่านมาดูนะครับ น้ำครับผม น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากครับ มาจากลำห้วยที่อยู่ บริเวณ ท้ายบ้านนะครับ ตรงนู้น น้ำก็ทะลักเข้ามาตรงนั้นนะครับ เข้ามาในบริเวณบ่อเลี้ยงปลาตรงนี้นะครับ บ่อที่เคยเลี้ยงปลาไว้แต่ตอนนี้ไม่มีปลาแล้วครับ แล้วก็น้ำก็ไหลล้นลงไปตรงมุมตรงนี้นะครับ ตรงมุมสระตรงนี้ ก็ถือว่าฝนเมื่อคืนนี่ตก เยอะมากครับ ถึงขั้นที่ว่า น้ำล้น <coughs> น้ำล้นบ่อครับ แล้วก็มันยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ น้ำห้วยของเรา น้ำนี่ก็คือต้นลำไยสีชมพูที่ ผม ทำการตอนกิ่งไว้บางส่วนนะครับ นี่ก็คือแปลงกล้วย แปลงมะม่วง หรือว่าแปลงน้อยหนาที่ผม ให้ทุกท่านได้ชม อัปเดตให้ทุกท่านชมบ่อยๆนะครับ ก็เนี่ยครับ น้ำ นองเลยครับ ไหลแรงด้วย ฝนเริ่มตกแล้วครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายตรงบริเวณลำห้วยให้ดูนะครับ นี่ก็ ตรงนี้ก็คือบริเวณลำห้วยนะครับ ที่น้ำไหลมาจากตรงนู้นนะครับ ไหลอ้อมมาก็ผ่านท่อตรงนี้ ข้ามทางมา ก็มาโผล่ทางนี้นะครับ ก็นู่นเลยครับ แล้วก็ ไหลเข้าอ่างผมบริเวณตรงนั้นนะครับ แยกเข้าไปตรงนั้นเลย ก็ทำให้น้ำ ทำให้น้ำล้นอ่าง หรือว่าบ่อเลี้ยงปลาไปนะครับ ดีที่ว่าเอาปลาออกไปหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอาชุดใหม่มาลง ไม่งั้นก็คงจะ ไหลไปกับน้ำหมดแล้วครับวันนี้ ครับ ฝนลงมาแล้วครับ ทักทายกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบ้านสวน ส.อักษรนะครับ